ผมบิดผ้าขนหนูเป็นเกลียวจนเห็นว่าหมาดดีแล้วจึงบรรจงค่อยๆเอามาถูลูบวนทั่วลำแขนผู้เป็นแม่หวังจะให้พิษไข้บรรเทาลงบ้าง นี่ก็เกือบสองอาทิตย์แล้วที่แม่ป่วยหนักอาการทรุดจนลุกไม่ได้ แม้ว่าหมอที่อนามัยจะอุตส่าห์มาเยี่ยมถึงที่บ้านแต่ก็วินิจฉัยไม่ได้ว่าป่วยเป็นอะไร แม่ของผมโดยปกติแล้วอายุเพียงสามสิบเศษ ยังสวยตามแบบฉบับของสาวบ้านป่าที่ไม่ต้องแต่งปรุงอะไรมากก็สวยกว่าผู้หญิงในกรุงที่แต่งหน้าแต่งตัว ตอนนี้สภาพของแม่ผอมโซใบหน้าคล้ำดวงตาลึกโหลเรี่ยวแรงไม่มีเดินเหินไม่ได้ เอาแต่พูดเสียงแหบแห้งคร่ำครวญความเจ็บปวดเรียกชื่อของผมแกบอกเสมอว่าเจ็บปวดไปทั้งตัว ผมรู้สึกสงสารจับใจทำได้แต่แค่เช็ดตัวให้แม่ปลอบไปว่ามีคนในหมู่บ้านกำลังไปตามหมอจากหมู่บ้านอื่นมาให้ ตอนนี้แม่ต้องแข็งใจเอาไว้ก่อน วินาทีนี้ในเมื่อพึ่งหมอยาไม่ได้ก็ขอพึ่งหมอผีก็แล้วกัน ผมเองจะพาแม่ไปหาหมอในเมืองหลวงก็คงเป็นได้แค่ฝันกลางวันเท่านั้น บ่ายโมงกว่าเสียงตะโกนจากหน้าบ้านก็ทำให้ต้องเปิดหน้าต่างบานไม้ชะโงกไปดู แม่หมอเลื่องชื่อที่ให้คนไปเรียนเชิญมาก็รีบตะโกนเรียกขอให้ขึ้นมาบนบ้าน ข้างๆกันของยายผินเป็นชายรุ่นลุงอายุน่าจะสักห้าสิบกว่า รอยสักที่โผล่ออกมาจากเสื้อและกางเกงขาสั้น บ่งบอกให้รู้ว่าเป็นคนมีของ แม่หมอแนะนำว่าท่านผู้นี้คือพรานเสง นายพรานมือดีมากอาคมจากหมู่บ้านข้างๆนานๆจะออกมาจากป่าให้เจอตัวก็เลยถือโอกาสเชิญมาด้วยเพื่อมีอะไรจะได้ช่วยเหลือกัน เมื่อเชิญทั้งสองขึ้นมาที่ระเบียงบนบ้านผมก็ยกน้ำมาบริการให้ตามอัตคัด ในขณะที่แม่หมอขอเดินไปดูอาการผู้ป่วย แค่คลำตามหน้าท้องแม่หมอก็อ้าปากกว้างตวาดเสียงดังน้ำหมากแทบกระเด็น แกบอกว่านี่มันอาการของคนโดนคุณไสย พรานเสงที่จิบน้ำอยู่ถึงกับวางขันลงกับพื้นบ้านแล้วรีบเดินเข้าไปสมทบดู จากนั้นก็บอกว่าคงมีใครปล่อยของมั่วซั่วตามลม หรือตามความเชื่อที่เราจะเรียกกันว่าลมเพลมพัด ตอนนี้มนต์ดำมันกลืนกินวิญญาณของแม่ไปมากโข คงจะสายเกินทำพิธีแก้มีแต่ต้องรอคอยให้ถึงวันสิ้นลมก็เท่านั้น ผมหน้าซีดหมดแรงยืนดึงแขนขอร้องแม่หมอว่าไม่มีวิธีรักษาจริงๆหรือ จะให้ทำอะไรเสียเงินเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะไปกู้เขามาให้ แม้อายุจะยังไม่ถึงยี่สิบปีแต่อนาคตผมก็จะทำงานแลกเงินได้คิดเสียว่าช่วยกันเอาบุญก็แล้วกัน เรามีกันแค่สองคนแม่ลูกถ้าแม่จากไปจริงๆแล้วผมจะอยู่ยังไง ผมคร่ำครวญอยู่อย่างนั้นเหมือนไร้ทางออกจนพรานเสงที่ยืนหน้านิ่งเครียดอยู่ที่มุมห้อง ก็ออกความเห็นขึ้นหลังจากกอดอกมองอยู่นาน แกเสนอว่าให้ใช้ว่านหางจระเข้เผือก แม่หมอพยักหน้ารับช้าๆเหมือนแกก็กำลังครุ่นคิด ก่อนจะบอกว่าถ้าเป็นต้นนั้นเอามาบดตำรักษาก็อาจจะได้ แต่กว่าจะเข้าป่าไปหาแล้วกลับออกมาได้ แม่ของผมก็อาจจะเสียชีวิตไปก่อนแล้ว พรานเสงหันมาจ้องหน้าใบหน้านิ่งไม่แสดงออกถึงอารมณ์ใดๆ แกลูบหนวดสีเข้มแล้วบอกว่ายังไงก็คงต้องลองดูก่อน และเสนอให้ผมไปด้วยแต่นั่นกลับทำให้ยายผินฉุนจัด แกบอกว่าป่าที่จะไปมันลึกมากอันตรายแบบนั้นถ้าเอาผมไปด้วยก็ตายเปล่าๆพรานเสงตอบกลับมาหน้าเรียบๆบอกว่ามีคนไปช่วยอีกแรงงานก็น่าจะสำเร็จมากกว่า ผมเองได้แต่มองทั้งสองเถียงกัน ยายผินเองก็เหมือนจะรู้จึงหันมาบอกว่าว่านหางจระเข้เผือกเป็นสมุนไพรในตำราคุณไสยขาวโบราณมีฤทธิ์ช่วยลบล้างอาคมอาถรรพ์ได้ แต่มันดันขึ้นอยู่ในส่วนลึกของป่า ซึ่งพรานเสงก็เคยไปเจอบ้างไม่กี่ครั้ง ที่นั่นเองชาวบ้านป่ายังเชื่อกันว่ามีภูตผีอันตรายชุกชุมมาก ขนาดหมอผีเก่งๆยังขออยู่ให้ห่าง ผมแค่ได้ฟังว่าแม่มีโอกาสจะหายดีก็รีบอาสาว่าจะเป็นลูกหาบให้พรานเสงเอง พรานใหญ่จึงตกลงว่าบ่ายนี้ให้ไปเจอเขาที่เชิงป่าท้ายหมู่บ้าน และให้เตรียมย่ามไฟฉายกับเสบียงไปด้วย จัดเผื่อเอาไว้สำหรับสามวัน ยายผินที่เห็นว่าผมเองก็ตั้งมั่นจึงได้แต่เงียบลงไม่คัดค้านอะไรแล้วแต่ก็ได้เอามือมาลูบหลังคล้ายจะปลอบขวัญบอกว่าขอให้พระคุ้มครอง แกบอกให้ผมเชื่อฟังพรานเสงให้ดีเดี๋ยวแกจะเฝ้าแม่ให้ระหว่างที่ผมเข้าป่า ดวงอาทิตย์ที่ส่องแสงความร้อนบอกเวลาใกล้จะบ่ายผมก็ออกจากบ้านทันที หลังจากล่ำลาแม่แล้วก็รีบตรงไปหาพรานเสงตามที่นัดหมายกันไว้ เมื่อมาถึงก็เห็นแกกำลังพ่นควันยาสูบนั่งพิงกับต้นไม้ จากนั้นก็บอกให้ผมถือสัมภาระของแกด้วยซึ่งก็มีตั้งแต่ย่ามน้ำอาหารจนถึงกระสุนปืน ส่วนแกก็มีมีดพระกับปืนและกระสุนจำนวนหนึ่งติดตัวเอาไว้ มองดูก็เห็นมีทั้งไรเฟิลกับลูกซองแฝดเหมือนจะออกไปล่าสัตว์ ผมที่แค่เห็นความวาววับของอาวุธก็รู้สึกอยากจะสัมผัสตามประสาวัยรุ่น แต่ก็โดนพรานเสงชิงตีมือด่าออกมาเสียก่อน ว่านี่ไม่ใช่ของเล่น จากนั้นก็โยนรองเท้าบูทยางให้ผมแล้วบอกว่าให้รีบเปลี่ยนซะ รองเท้าแบบนี้จะกันปลิงกันทากได้มากกว่า ผมเองก็ยอมทำตามอย่างว่าง่าย หลังจากนั้นเราก็เดินฝ่าดินฝ่าน้ำมาร่วมชั่วโมง ผมที่ขอพรานเสงนั่งดื่มน้ำสักหน่อยก็ไม่ไหวโดนแกบ่นไปอีกชุด แต่จู่ๆแกก็เงียบปากลงพยักหน้าให้ผมมองตามสายตาของแก มองไปก็เห็นว่ามีผู้ชายคนหนึ่ง กำลังจะเดินผ่านมาทางนี้ เขาอยู่ในชุดเสื้อฮู้ดสีดำแต่งตัวเหมือนคนกรุงเทพแต่ก็ดูซอมซ่อเหมือนลุยป่ามานานแล้ว แกขมวดคิ้วจ้องหน้านิ่งในขณะที่ชายคนนี้ก็ดูมีสภาพอิดโรยเหมือนเหม่อลอยจะว่าเป็นนักปีนเขาก็คงไม่ใช่ ในเมื่อทั้งเนื้อทั้งตัวไม่มีกระเป๋าเลยสักใบ พรานเสงถามขึ้นเหมือนจะทักทายกับชายคนนั้น ว่าเขารู้ตัวหรือไม่ว่ากำลังจะไปไหน เมื่อเห็นว่าชายคนนี้กำลังเดินเลี้ยวไปที่ทางแยกเส้นหนึ่งแต่กลับไม่มีเสียงตอบใดๆกลับมา เขายังคงเดินต่อไปเรื่อยๆจนลับสายตาของพวกเราในที่สุด ผมถามกับพรานแก่ว่าทางที่เขาจะไปนั่นคือที่ไหน หรือใช่ทางเดียวกับเราหรือไม่ พรานเสงส่ายหน้าบอกว่านั่นเป็นเส้นทางไปภูเขาไพศาล สถานที่แห่งเดียวที่แกยอมรับว่าวิชายังคงไม่แกร่งพอ ใครเข้าไปสุดท้ายก็ต้องตายกันทั้งนั้น และก็น่าจะหมายรวมถึงชายคนนี้ด้วย ผมที่ฟังแบบนั้นก็แอบรู้สึกกลัวขึ้นมา ซึ่งพรานเสงก็คงจับสีหน้าได้แกจึงบอกว่าถ้าอยากจะเปลี่ยนใจตรงจุดนี้ก็เป็นโอกาสสุดท้ายแล้ว ชั่วครู่หนึ่งเหมือนผมจะรู้สึกได้ถึงความห่วงใยจากชายแก่ที่หยาบกระด้างคนนี้ จนเมื่อเห็นว่าผมยืนยันหนักแน่นว่าเพื่อแม่ยังไงก็ต้องไปเก็บว่านมาให้ได้ พรานเสงไม่ตอบเพียงแต่ดูดยาสูบจนแก้มตอบลึกจากนั้นก็นั่งพันยาเส้นต่อเหมือนจะอ้อยอิง ผมจึงสอบถามว่ารออะไรกันหรือ แกก็ตอบว่าต้องอธิบายกฎให้ฟังก่อน จะเข้าป่าไม่เหมือนเดินตามท้องถนน ยิ่งเป็นป่าลึกและอาถรรพ์แบบนี้กฎระเบียบนั้นสำคัญมาก ถ้าจะไปด้วยกันก็ต้องรู้กฎกันดีทั้งคู่ อีกทั้งป่านี้ก็ไม่เหมือนป่าที่อื่น อาจจะฟังดูเหลือเชื่อแต่เดี๋ยวก็จะรู้เอง ผมไม่พูดไม่ทักอะไรตอบเพียงแต่นั่งรอฟังคำพูดจากแก จากนั้นแกก็เริ่มพูดกฎให้ฟังว่ามันเป็นกฎของนายพรานฉบับของพรานเสงโดยเฉพาะ กฎข้อที่หนึ่ง ต้องเชื่อฟังคำสั่งของผู้เป็นพรานให้ดีเมื่อสั่งอะไรแล้วก็ต้องรีบทำโดยทันที สั่งให้เดินต้องเดินสั่งให้หยุดต้องหยุดสั่งให้วิ่งก็ต้องวิ่งสุดฝีเท้าอย่ามัวแต่ลังเลสงสัย ความช้าแม้แต่เพียงเสี้ยววิ นั่นหมายถึงจุดจบของเราทั้งคู่ กฎข้อที่สอง หากได้ยินเสียงเรียกชื่อดังขึ้นถ้าไม่ได้เห็นตัวคนเรียกก็อย่าขานรับ แม้ว่านั่นจะเป็นเสียงของคนที่รู้จักก็ตาม แกบอกว่าพวกมันจะเลียนเสียงได้สารพัด แม้แต่เสียงของตัวพรานเสงเองก็ด้วย ฉะนั้นพยายามให้อยู่ในสายตากันตลอด กฎข้อที่สาม หากเห็นรูปปั้นพระ ตั้งเด่นอยู่กลางป่าก็จงอย่าสนใจ หรืออย่าได้เผลอยกมือไหว้ ถึงแม้ภายนอกรูปลักษณ์จะดูสง่างามแต่ถ้าสังเกตให้ดีใบหน้าของรูปปั้นจะมีรอยยิ้มที่น่ากลัวตรงมุมปากจะมีคราบเลือดอยู่ นั่นคือรูปปั้นกินคน ถ้าหากเรายกมือไหว้มันจะมองว่าเป็นเครื่องเซ่น และค่อยๆแอบตามหาโอกาสสกัดกินเครื่องในของเราจนหมด กฎข้อที่สี่ สิ่งใดก็ตามที่อยู่ในป่าอย่าแตะต้องหรือกินตามใจชอบ ดอกไม้บางดอกแค่ได้กลิ่นก็สามารถทำให้เป็นอัมพาต และถ้าล้มลงตรงนั้นจะโดนรากของมันสูบเลือดไปจนหมด กฎข้อที่ห้า หากเดินไปเจอต้นไม้ใหญ่ซึ่งมีหัวคนห้อยลงมาตามต้นราวกับเป็นผลไม้แกเรียกมันว่าต้นหัวคน บางครั้งมันจะถามคำถามบางอย่าง จงตอบไปตามความจริงซะ อย่าไปโกหกหรือต่อรองต่อเถียงกับมัน เพราะถ้าหากโกหกพวกมันจะรู้ได้ทันที และหลังจากนั้นหัวของผมก็อาจจะได้ไปอยู่ร่วมกับพวกมันด้วย ถ้ามันเป็นทางที่เลี่ยงได้พรานเสงก็จะพาเลี่ยงให้เอง กฎข้อที่หกเมื่อถึงเวลากลางคืนการนั่งบนห้างจะปลอดภัยที่สุด ก่อนจะสร้างห้างขึ้นมาต้องเช็คต้นไม้ให้แน่ใจก่อนทุกครั้งเพราะบางทีอาจไม่ใช่ต้นไม้ของจริงแต่เป็นขาของผีเปรตในป่าที่ยืนแน่นิ่งอยู่ก็เป็นได้ และขณะที่อยู่บนห้างอย่าลงมาเด็ดขาดจนกว่าจะถึงเช้า กฎข้อที่เจ็ดดื่มน้ำจากที่พกไปเท่านั้น ห้ามตักรองเอาจากลำธารมั่วซั่ว ยกเว้นแต่พรานเสงจะบอกว่าที่ไหนดื่มได้ ถ้าฝนตกก็ให้รีบรองน้ำจะได้ไม่ต้องไปเสี่ยงตักตามลำธารในนั้นกิน เพราะข้างใต้น้ำในป่านี้บางแห่งจะมีมือซีดขาวนับร้อยที่พร้อมจะดึงให้เราตกลงไป กฎข้อที่แปดขณะเก็บว่านหางจระเข้เผือก ให้เก็บมาเพียงหนึ่งใบเท่านั้นหากเก็บมามากกว่านี้เชื่อกันว่าอายุไขจะสั้นลงเรื่อยๆใบละถึงสามปี ผมนั่งนิ่งเงียบฟังจนจบโดยไม่ได้พูดแทรกอะไร แอบคิดในใจว่ามันก็สนุกดีเหมือนกำลังฟังนิทานจากคนแก่ แต่เมื่อคิดถึงวาระที่ตอนนี้ต้องไปช่วยแม่พรานเสงคงไม่กุเรื่องมาล้อเล่นแน่ๆบางเรื่องผมก็เคยได้ยินจากแม่พูดมาว่าป่าแถวบ้านเรายังโบราณและลึกลับมาก ตลอดทางที่เดินทางมาผมก็พยายามทบทวนกฎในหัวไปเรื่อย จนพรานเสงต้องมาหยุดอยู่ตรงหน้าทางตันที่มีเถาวัลย์ขึ้นกันอย่างหนาแน่น แกหยิบดินในกระเป๋าออกมาแล้วบอกว่านี่คือดินจากป่าช้า จากนั้นก็สวดบริกรรมคาถา ชั่วครู่ก็เป่าออกไปจนเกิดฝุ่นคลุ้งไปทั่ว ที่น่าเหลือเชื่อกว่านั้นก็คือ กลุ่มเถาวัลย์ที่อัดแน่นค่อยๆหดเลื้อยหลบออกเป็นทางเผยให้เห็นทางเดินไปเบื้องหน้า ผมที่ยืนนิ่งอ้าปากค้างก็โดนดุให้รีบแบกของตามไปเร็วๆนับตั้งแต่ก้าวเข้ามายังประตูสู่ป่าลึกลับนี้ ผมก็เชื่อทุกอย่างที่เหลือจนสนิทใจแล้ว คิดในอีกแง่หนึ่งก็อุ่นใจที่มากับพรานเสงที่เป็นของจริง ป่าบางมุมแม้จะเป็นเวลากลางวันใต้ร่มเงาไม้ใหญ่ก็มืดจนมองไม่เห็นท้องฟ้าชวนให้ขนลุกพองได้เป็นระยะ พรานเสงเองก็เริ่มเปลี่ยนท่านำปืนมาถือเหมือนพร้อมจะยิงได้ตลอดเวลา แม้ว่าป่าแห่งนี้จะดูอุดมสมบูรณ์มีผลไม้ดอกไม้หน้าตาแปลกใหม่ที่ไม่เคยเห็น แต่ด้วยคำเตือนจากกฎ ทำให้ผมไม่กล้าทะลึ่งไปทดลองอะไรที่ไม่ใช่เรื่อง ช่วงหนึ่งหลังจากบุกป่าลุยกันมาหลายเนินผมก็เริ่มได้ยินเสียงของกระแสน้ำ เดินฝ่าออกไปหน่อยก็พบกับลำธารตื้นๆริมโขดหินหนึ่งพานเสงก็ชี้ให้ดูว่า มีว่านหางจระเข้สีขาวเผือกอยู่เต็มไปหมด แกบอกให้ผมไปก้มเก็บมาหนึ่งใบ ส่วนแกเองยังคงหันซ้ายหันขวามองไปโดยรอบ ระหว่างที่ผมกำลังจะก้มเก็บนั้นมองไปเบื้องหน้าอีกฝั่งของลำธารก็เห็นหญิงสาวหน้าตาสละสลวยกำลังยืนมองห่างออกไปไม่ถึงสิบเมตร ชุดบ้านป่าบอกให้รู้ว่าเธอคงเป็นชาวบ้านแถวนี้ ผมเองก็กำลังจะยิ้มตอบเพราะเธอดูแล้วก็สวยจนจับใจ แต่เสียงปืนที่ดังกัมปนาทมาจากด้านหลัง ก็เล่นเอาผมหูชาตัวงอรีบหันกลับไปมอง ซึ่งก็คือพรานเสงนั่นเองที่ยิงปืนขึ้นฟ้ามองไปยังหญิงสาวคนนั้น ผมเองกำลังจะโวยวายแต่ก็หันไปมองที่สาวบ้านป่าเสียก่อนกลัวว่าจะโดนพรานเสงยิงเข้าให้แล้ว แต่สิ่งที่ผมเห็นต่อหน้ากลับทำให้ผมขนลุกเข่าอ่อนไปทั้งตัว เพราะหญิงสาวคนนั้นกำลังหัวเราะชอบใจด้วยเสียงโหยหวน จากนั้นก็กระโดดปีนขึ้นต้นไม้อย่างกับลิง ส่งเสียงกรีดร้องกังวานไปทั้งป่า พรานเสงบอกว่าแค่ยิงขึ้นฟ้าไม่อยากมีปัญหากับพวกคนลิงผี ผมเองได้ฟังแล้วก็งงว่าสรุปแล้วคือคนหรือลิงหรือจริงๆแล้วเป็นผีกันแน่ แต่สถานการณ์เบื้องหน้านั้นสำคัญกว่าจึงรีบเดินไปที่ซุ้มว่านอีกครั้ง มันก็คงจะเป็นผีหรือตัวอะไรสักอย่างที่รอคอยเหยื่อผู้โชคร้ายอยู่แน่นอน จังหวะที่ผมกำลังจะเดินไปหยิบว่านเข้ากระเป๋า เมื่อเงยหน้าขึ้นมาก็ต้องสะดุ้งร้องเสียงหลง เพราะมีหัวของมนุษย์ ห้อยตองแต่งอยู่ที่ยอดไม้เบื้องบน หัวนั้นมีหน้าตาเป็นรูปหญิงสาว ที่เหลือเพียงตาขาวห้อยลงมาจากต้นไม้ เหมือนจะเป็นลูกผลไม้ตามที่พรานเสงเล่า ผมยืนตัวแข็งทื่อเมื่อเจอกันตัวเป็นๆ จากนั้นหัวอื่นโดยรอบตอนนี้ก็เหมือนจะพร้อมลืมตาขึ้น หันมาทางเดียวแล้วส่งยิ้มสยองมาให้ พวกมันเริ่มพูดพร้อมกัน ด้วยเสียงยานคานน่ารำคาญ มันถามว่าพ่อผมหายไปไหน ผมเหลือบตามองไปทางพรานเสงแกกำลังทำท่าชี้ปากของตนเอง คงต้องการให้ผมรีบตอบคำถามไปให้จบๆผมเองก็ตอบตะกุกตะกักสั่นกลัว บอกว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันพ่อหายไปก่อนที่ผมจะเกิดด้วยซ้ำ หัวเหล่านั้นเริ่มส่งเสียงหัวเราะเยาะแล้วก็เริ่มบอกว่า จริงๆแล้วพ่อทิ้งแม่ของผมไปเพราะเห็นว่าแม่ดันท้องต่างหาก อีกทั้งยังบอกว่าพ่อของผมเป็นหมอผี ไม่รู้ว่าหัวพวกนั้นรู้ได้ยังไงและไม่รู้ว่ามันเป็นความจริงไหม แต่นั่นก็ทำให้ผมเจ็บปวดอยู่ลึกๆพวกมันถากถางล้อเลียนผมอย่างต่อเนื่อง มีไอ้ตัวหนึ่งที่ยังบอกว่า ถึงแม้ว่าผมจะเอาว่านป่าไปก็กลับไปช่วยแม่ผมไม่ได้ยังไงแม่ของผมก็ต้องตาย เป็นจังหวะเดียวกันกับที่พรานเสงเดินเข้ามาใกล้ ผมจึงแย่งปืนลูกซองออกมาเล็งไปหาไอ้ตัวที่พูดเมื่อครู่ แต่พรานใหญ่ก็ห้ามไว้อีกครั้งบอกว่ายิงพวกมันไปก็ไม่ตาย มันจะยิ่งร้องเรียกผีป่าให้มาซ้ำเรามากกว่า ผมจึงก้มหน้าฟังกำหมัดแน่น สุดท้ายหัวพวกนั้นก็เงียบลงและยกกิ่งไม้ดันหัวขึ้นไปเช่นเดิม ผมบอกแกว่าให้รีบกลับกันได้ไหมแต่พรานเสงก็บอกว่านี่เย็นแล้ว อีกไม่นานฟ้าในป่าก็จะมืด คืนนี้เราต้องขัดห้างนอนกันที่นี่ จะเดินป่าแถวนี้ตอนกลางคืนไม่ได้ ผมบอกไปว่ากลัวจะไปช่วยแม่ไม่ทัน แต่ก็โดนพรานเสงตะคอกกลับ ว่าป่าทั่วไปยังไม่ให้เดินกันตอนกลางคืน แล้วกับป่าแบบนี้ ขนาดคนเสียสติยังรู้ว่าอันตรายแค่ไหน ซึ่งสุดท้ายก็เป็นจริงอย่างที่พรานเสงว่า เมื่อแสงอาทิตย์หมดลงอย่างรวดเร็ว ความงามของผืนป่าแห่งนี้ก็หายไปทันที จากสภาพป่าที่อุดมสมบูรณ์ จู่ๆก็กลายเป็นป่าที่มืดทะมึน หมอกลงหนาราวกับอยู่คนละโลก มีเสียงคร่ำครวญคล้ายตัวอะไรสักอย่าง ถูกทรมานดังระงมลอยมากับลมอยู่เรื่อยๆ ตาเสงพูดขึ้น ขณะที่กอดปืนไว้ในอกเหมือนลูกน้อย แกบอกว่าถึงอย่างไรก็ไปทันแน่ไม่ต้องไปสนใจในสิ่งที่ผีมันพูด ครั้งนี้พรานเสงคงอยากจะปลอบใจผมจริงๆ แต่ผมก็ยังไม่ทันได้ตอบอะไรแกก็ลุกพรวดขึ้นมาถือไรเฟิลเล็งไปด้านล่าง พอผมมองตามลงไปก็เห็นผู้หญิงท้องโตเดินโซเซบาดเจ็บถือตะเกียงมาทางพวกเรา เธอร้องขอให้ช่วยเธอด้วย ผัวของเธอกำลังโดนพวกผีป่าทำร้าย ผมเห็นพรานเสงเริ่มขยับนิ้วที่ไกปืนทำท่าคล้ายว่าจะยิงแน่ แต่แกก็พูดขึ้นเสียงดังเป็นน้ำเสียงที่ดุดันและเป็นคำสั่งไปในตัว แกบอกผู้หญิงข้างล่างว่า พวกเรามาหาของป่าไปช่วยชีวิตคน ออกไปได้จะถวายเครื่องเซ่นตอบแทน มาทางไหนให้กลับไปทางนั้นพวกเราจะไปกันคนละทางอย่ามารังควานกันเลย จากนั้นผู้หญิงท้องแก่ จากที่หน้าตาคล้ายคนกำลังเดือดร้อน ก็กลายเป็นหน้านิ่งไร้ความรู้สึกที่แสดงออกมา แล้วแสงไฟตะเกียงของเธอก็ค่อยๆมืดดับลง จนเห็นแต่แววตาของเธอในความมืด ที่ค่อยๆถอยหลังเข้าป่าไปตามเดิม ก่อนจะมีเสียงคางต่ำๆเหมือนสัตว์ใหญ่ตามมา เป็นค่ำคืนที่อำมหิตมากสำหรับผม ซึ่งผมก็ไม่กล้าถามอะไรต่อจากพรานเสงแกสั่งให้นอนผมก็นอน ถึงเวลาต้องมาเฝ้าเวรต่อจากแก ซึ่งแกจะเหลือไว้ให้ในตอนใกล้เช้า ผมมารู้ตัวอีกทีก็ตอนที่มีเสียงของสัตว์ขนาดใหญ่เดินวนเวียนอยู่ใต้ต้นไม้ที่เราขัดห้าง ฟังดูคล้ายกับเสือหรืออสุรกาย ซึ่งก็เป็นไปได้ที่พวกมันจะมาทั้งหมด มองไปยังพรานเสงขณะนี้กำลังบริกรรมคาถาข้างตะเกียง ผืนเบื้องหน้าที่นั่งขัดสมาธิอยู่มีรูปปั้นดินลักษณะเหมือนควาย ผมเข้าใจว่านั่นคือควายธนูพรานเสงอาจจะกำลังใช้มันต่อสู้กับพวกข้างล่าง แกหันมามองผมตาเขม็งเหมือนจะไล่ให้ผมนอนต่อไป ด้วยความกลัวและเหนื่อยล้าจากสิ่งต่างๆที่ผมได้เผชิญมาตลอดทั้งวัน ในที่สุดผมก็หลับไปได้ทั้งอย่างนั้น จนมาตื่นขึ้นอีกครั้ง ฟ้าก็เริ่มสว่างแล้ว เสียงนกป่าร้องเจ้าเจ้าดังมากับลมเย็นๆ พรานเสงบอกว่าให้ผมเฝ้าต่อแกจะขอนอนเอาแรงสักหนึ่งชั่วโมง ผมถามไปว่าผีป่าพวกนั้นไปแล้วหรือ ควายธนูไล่พวกมันไปใช่ไหม พรานใหญ่ตอบกลับมาทั้งที่ตนเองยังหลับตาอยู่แบบนั้น แกบอกว่าแกไม่ได้ใช้ควายไปขับไล่แต่ส่งควายธนูไปให้พวกมันกิน มันถึงยอมรามือกลับไปได้ ว่าแล้วแกก็นอนนิ่งเงียบไป การเดินทางขากลับของเราง่ายและไวกว่าตอนเข้ามาเป็นอย่างมาก เหมือนป่าจะยินยอมให้เราออกไปมากกว่าจะเข้า ซึ่งก็ไม่มีอันตรายใดๆที่น่ากลัวลึกลับอีกแล้ว มีบ้างที่เจอหมูป่ากับลูกๆของมัน พรานเสงทำท่าจะยิงแต่ก็เปลี่ยนใจ บอกว่าการมาครั้งนี้ต้องการมาทำธุระไม่ได้ตั้งใจจะมาล่าหมู สัจจะเป็นสิ่งเดียวที่พรานยึดมั่นกับเจ้าป่าเจ้าเขา ถ้าคิดจะเอาแต่ได้สักวันป่าจะเอาคืนทั้งหมด ฟังแล้วก็นับถือในศีลธรรมตามวิถีของแก เราสองคนกลับออกมาได้นำว่านไปรักษาแม่จนหายเดินไหวได้ปกติ แต่สุดท้ายที่สุดแล้วเจ้าต้นหัวคนนั้นก็พูดถูก ผ่านไปไม่ถึงปีแม่ของผมก็เสียชีวิตลง ด้วยอาการเก่าๆจากเหตุการณ์ในครั้งก่อน ถึงแม้ผมจะเศร้าเสียใจมาก แต่อย่างน้อยการได้เห็นแม่ยิ้มก่อนจะตาย ได้ฝากฝังทำธุระพูดคุยกับผม มันก็ดีขึ้นกว่าการจากไปแบบไม่รู้ตัว ผมฝากตัวเป็นลูกศิษย์ของพรานเสง ขอรับใช้แกและชาวบ้านไปตลอดชีวิต สืบทอดวิชาของแกไว้ช่วยผู้อื่นต่อไป